คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะคะแรม สิบห้าค่ำเดือนสิบนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดกับคุณยายก็จะมาขอโชคขอลาภกับตายายพญาบึ้งไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็ลองมาขอดูอีกนะคะท่านผู้ชมเพราะว่างวดที่ผ่านมาไม่ได้มาขอนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะท่านผู้ชมก็เลยไม่ได้ตัวเลขกับพญาบึ้งไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้ก็มีโอกาสแล้วนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตรงกับวันพระใหญ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันนะคะว่าคืนนี้พญาบึ้งจะให้ตัวไหนกันนะคะตามแอดมาเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมตอนนี้คุณยายก็กำลังไหว้ขอพรกับตายายพญาบึ้งนะคะ
អើ យាយអើយ នេះតងតា សានចៅ តងតៅឈឺតាមអស់គ្នាខ្ញុំសុំនេះទៅមិត្តកនងតានឹងយាយតាក្រពីងដឺយាយក្រពីងដឺខ្ញុំសុំឲ្យខ្ញុំចង់តង់ឲ្យខ្ញុំមកកង្ហក់បីទូទៅទិញបានដុំទេអស់ឡងបីរួយឲ្យខ្ញុំចង់ដឺតាយាយមួយមកនេះចង់ចង់ដឺខ្ញុំសុំនឹងតានឹងយាយខ្ញុំសាទុកថ្ងៃអីខ្ញុំចាំមើលតាយាយអើយមានកម្លាំងចិត្តនឹងក្លឹមឡាទៅមិត្តកកូនចៅខ្លះ <coughs> មិនជុកមិនឡាប់គេឡាតាអើយយាយអើយស្នះកូនខ្លះចៅខ្លះនេះជុំទុំទុំមិននោះឃើញអានេះដេកផងឆ្កែផងឆ្មាទាំងអស់ឯងតាមួយតង់តាបីទូទៅតាសុំបីទូវិញអង្គចៅទីខាងរបស់មុតអីគ្នាតងមុនធួនស៊ីចេក៏ប្រាប់បងប្រាប់ប្អូនឡាទៅលេខឡាបីទូឡាអូតងមុតគ្នាតងចាន់សុតអស់គ្នានេះលោកកែវគ្នានេះលោកកែវបុកយាយទៅលោកកែវលោកកែវពុតគ្មានដែរแล้วทุกวัน ไอ้จองตรงจองเกียเนี่ยสรัวปตรานี่
นี่นะคะท่านผู้ชมหลังจากที่คุณยายไหว้อธิษฐานขอพรจากตายายพญาบึ้งเสร็จก็จะหย่อนตัวเลขลงไปที่รูพญาบึ้งนะคะ วันนี้แอดก็เขียนศูนย์ถึงเก้าเหมือนเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะคุณยายก็กำลังหย่อนเลยค่ะคุณยาย งวดนี้ขอกี่ตัวคะคุณยาย
สาม
สามตัวเนาะงวดก่อนนู้นก็เกือบจะได้สามตัวท้ายค่ะยายเนาะผิดไปเม็ดเดียวค่ะ
เออ
งวดนี้เอาใหม่เนาะยายเนาะแก้มือใหม่เนาะยายเนาะ
สมัยแกมือใหม่เออตาสมัยเด้อตาหมดไอ้ตูตองตองเด้อมันหักเด้อตา มันหักคนหักเจ้าจะเราสุขบายคนเจ้าตัวสิเกิดเหมือนเหมือนแบบอยากเราตาเอ้ยช่วยคนเจ้าละ หมดไอ้เนี่ยเอาสิเจ้าเถอะมุนอะทวนอะชวน ไอ้เกิกไอ้เอาเนี่ยไหน เอาช่วยคนเจ้าตาเคลื่อนแต่ไอ้เนี่ยช่วยคนเจ้าละตาเอ้ยเมื่อคนเจ้ามันทุกข์มันยากเจ้าหนู เอาช่วยคนเจ้าละเอออันตบไอ้ตูเด้อตาเด้อสาธุสาธุ โอ้ยเอาเอา เอาจ้ะ ลองฟังดูเดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าพญาบึ้งจะให้ตัวไหนกันนะคะนี่นะคะก็คาบมาให้แล้วสองใบนะคะ สองใบแรกนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ แล้วก็กลับเข้าไปเอามาใหม่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นต่อใบที่สามกันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม พญาบึ้งก็คาบมาให้อีกแล้วใบที่สามนะคะ โผล่มาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ มาแล้วค่ะยาย นี่นะคะท่านผู้ชมใบที่สามก็เริ่มดันมาให้แล้วนะคะ คืนนี้พญาบึ้งให้สามตัวนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะขอสามตัวท่านก็ให้สามตัวจริงๆนะคะ สาธุสาธุสาธุขอบคุณมากเจ้าค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวแอดจะส่งให้ดูนะคะ นี่นะคะพญาบึ้ง นี่นะคะท่านผู้ชมคะพญาบึ้งก็คาบตัวเลขให้มาครบทั้งสามตัวแล้วนะคะท่านผู้ชมคืนนี้คุณยายขอสามตัวก็ได้สามตัวจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูตัวเลขพร้อมกันนะคะว่าคืนนี้พญาบึ้งจะให้ตัวไหนกันนะคะ เอาเดี๋ยวให้คุณยายเป็นคนเปิดคุณยายมาเปิดเลยค่ะ
หนาเปิดหน้ามุน
ค่ะ
มันคนเคยเกินเนาะ อยู่
อันนี้เลยยายเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจับให้ยาย อ่ายายเปิด
สาธุ เออลองเสริมเนาะ
ให้ ให้ยายเปิดให้ เอฟ ซี ดูด้วย โอ้ยหมายเลขห้าค่ะยาย
ไปหาสาธุ
ใส่ในจานเลยค่ะเปิดใส่ในจานเลย ค่ะอันนี้ใบที่สองนะยาย ยายใบที่สอง
สาธุ เออเปิ่มลองเสริมเนาะ
นี่นะคะท่านผู้ชมแอดก็ให้คุณยายเป็นคนเปิดนะคะ
เลขศูนย์
เลขศูนย์ค่ะยาย
เลขศูนย์เลย
ค่ะ
เอามาเตียด
ยาย
สาธุ
มาลุ้นตัวที่สามกันนะคะท่านผู้ชม
เลขหนึ่ง
โอ้เลขหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราต้องเรียงแบบนี้ยาย
เมื่ออันนี้
ห้าอยู่โกน
อ่าก็เลขศูนย์
ค่ะ
เลขหนึ่งอันนี้
เปิดให้ดีๆยายจะได้มองเห็น
อ่ะเอง อ่ะอ่ะเองนี่นะ จากนั้นบ้านเสริมเลยเปื่อมเสริมลง
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมคะคืนวันพระใหญ่แรมสิบห้าค่ำ เดือนสิบนะคะท่านผู้ชมพญาบึ้งก็คาบตัวเลขให้มาสามตัวนะคะ ห้าศูนย์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะ คืนนี้ได้ห้าศูนย์หนึ่งนะคะ ตัดเล่นได้มีห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ
เออ
ในงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะพญาบึ้งท่านก็ให้แล้วนะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะเพราะว่าคืนนี้คุณยายก็ขอสามตัวเนาะยายเนาะ
จ้า
อ๋อคุณยายชอบไหมคะตัวนี้
โชค
ชอบเนาะยายเนาะ
จ้า
อ๋อถ้าชอบก็จัดเลยเนาะยายเนาะ
จัดเลย
จัดเลยชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม
ผ่านจ้า
เพราะว่าแอดกับคุณยายก็มาขอโชคขอลาภกับพญาบึ้งไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชม แอดเชื่อว่าตายายพญาบึ้งจะให้โชคอีกอย่างแน่นอนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า ไอ้งวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้มาขอเนาะยายเนาะ
มันส้มตี
ค่ะงวดก่อนงวดก่อนนู้นก็เฉียดสามตัวท้ายมาแล้วค่ะยาย
เออ อย่างนี้แกน
งวดนี้อาจจะเข้าปังๆก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมใครจะไปรู้นะคะลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ด่วนนะคะท่านผู้ชมคะ เผื่อว่าตายายท่านจะให้โชคอีกนะคะ
อืมศูนย์หนึ่ง ตายายก็ให้ให้จริงๆเลย
ตายายให้จริงๆบอกคุณยาย
จ้า
อ๋อ งวดนี้ท่านจะให้อีกเนาะยายเนาะ
จ้า
เพราะว่าแต่ก่อนท่านก็เคยให้มาหลายต่อหลายงวดเนาะ
เออไรหมดเฮ้ย
งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะ ท่านผู้ชมอาจจะแตกสามตัวก็เป็นได้นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชมคะก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชม
เสียงให้พวกเนี่ยให้
เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel
สาธุเอาโตเนี่ย
ที่รับชม ตัวเลขของพญาบึ้งในคืนวันนี้ มีโชคทุกท่านด้วยนะคะสาธุค่ะ
สาธุสาธุเอาโตจ้าลูก
คุณยายอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
เออเอาชีเอาโต ในไปจูต้องอักเนี่ยเดินต้องยมต้องเอฟซีให้ยมยายขแม่ยายขแม่
ค่ะ จ้า
เออเอาโตไปจูต้องต้องเด้อเอฟซีเอาโตต้องเอฟซีต้องยมพองอักเนี่ยยมดับบาดในวัติงเนาะ
ค่ะ คุณยายก็ยังคิดถึง
สาธุ
เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเดิมเนาะยายเนาะค่ะ
เออคิดถึงเอง
คุณยายก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ ท่านผู้ชม คุณยายก็อยากจะให้
ให้เอฟซีถูกให้เออให้ทุกทุกคนแหละ
เอฟซีถูกเนาะยายเนาะ ค่ะ แอดก็ขอขอบคุณคุณยายมากๆนะคะ
จ้า
ที่ มาขอตัวเลขพญาบึ้งไปฝาก เอฟ ซี นะคะยาย
จ้า
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้สามตัวแตกเนาะ
สามตัว สามตัวเตะ
สามตัวแตกเข้าปังปังรวยยกช่องนะคะ
ปังปังเลยจ้าคุณชมสาธุ
ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณยาย